ทีนี้ใช้อะไรเพิ่มวะ เปิดทีเดียวได้เปล่าวะ ลองกดเต็มร้อยดู status จะเพิ่มหรือเปล่า ไม่เห็นมีค่าอะไรลด อ๋อโอเคค่าพลังเพิ่ม มันไม่มีปุ่มเปิดทีเดียวไงวะ นี่ไง เปิดทีเดียว อ๋อ อัพไอ้นี่จะเสียทอง ทองติดตัว โห status เพิ่มเยอะแต่ว่า แล้วก็เสียไอ้ยันข้างล่าง โอเค พอละ อันนี้ระบบ อันนี้น่าจะเป็นเสริมยุทธภัณฑ์ เสริมอาวุธอะไรพวกนี้
武当乃修身养性之地。
อันนี้มาเรียนรู้ skill น่าจะเป็น skill ป้องกันตัว แล้วก็ได้รับชุดของสำนักบูตึงมานะครับ ยูนิฟอร์ม ชุดสำนัก
江湖云动，唯有武当自在逍遥。
โอเค ไปไหนต่ออาจารย์
与我战一场！
ขี่ม้าแล้ว ใกล้ขนาดนี้ไม่ต้องขี่ม้าก็ได้ลูกพี่ โอ้โห skill ใหม่อีกแล้ว skill อันนี้ป้องกันตัว อ่ะ ตีมา
我战一场。
ได้ชุดเลเวล10มานะ ติดตัว โอเค เปลี่ยนชุดแล้ว นะครับ
有什么事吗？
太极剑舞。
เรื่องอะไรมาให้สู้กับผู้หญิงเนี่ย ถ้าขึ้นวงสีแดงคือศัตรูกำลังจะโจมตีนะครับ ให้กดป้องกันตัวสีเขียว เดี๋ยวพี่กันขอปรับกราฟิกนิดนึง ว่ามันจะลื่นไหลกว่านี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่ อะไรนะ ปกติแล้ว มันไม่กระตุกหรอก เพราะเครื่องค่อนข้างแรง เดี๋ยวปรับปานกลางดูนะ ต้องไปลองตอนต่อสู้ นี่อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วก็กลับ เข้าบูตึงกันต่อ
有什么事吗？
โอ้โห quest กางเกง ปรับไปนิดนึง
唯我全宗一脉，方为武当正宗。
ถ้าเหาะได้ขนาดนี้อย่าขี่ม้าเลย
纵意山水，远观天下。
เรียบร้อยได้กางเกงมาแล้วนะฮะ กางเกงเป็นสิ่งจำเป็น ที่ชาวยุทธเขาต้องใส่กัน
师父常教导我们，滴水之恩，当涌泉相报。
พิมพ์ได้ยังวะเนี่ย ลองพิมพ์ดูดิ โอ้ ต้องเวล20นะพิมพ์ได้
江湖云动，唯我武当自在逍遥。
เหินฟ้า หัวทิ่ม
武当山景秀丽，为天下之最。
ตอนนี้ก็น่าจะเป็น quest หลักๆก็คือเก็บพวก ยุทธภัณฑ์ skill ก็พวก ตัวละครนะ เพื่ออะไร เพื่อความแข็งแกร่งนั่นเอง กำไร กำไรหรือแหวน นี่กระโดดปีนเขาอยู่นี่แหละ เมื่อไหร่จะได้ออกจากบูตึงเนี่ย
江湖云动，唯我武当自在逍遥。
ข้าอยากออกไปผจญภัยแล้วอาจารย์
十步杀一人，千里不留行。
มาแล้วครับ AI นะครับ ในที่สุดมันก็มา ระบบโจมตีอัตโนมัตินี่ มันจะทำให้ต่อเนื่อง
太极剑舞。
ดูดิ สู้กับผู้หญิงหน้าตัวเมียมากเลย เดี๋ยวก็จับทำเมียซะเนี่ย
太极剑舞。
มีท่าไม้ตายครับ กระบี่ไทเก๊กนะครับ ลำกระบี่ไทเก๊กนั่นเอง ข้าหัวเจซู
太极剑舞。
ลำกระบี่ไทเก๊ก เก่งนะผู้หญิงเนี่ยตัวเนี้ย ไม่ยอม ยังไม่หมดยังไม่หมด ลำกระบี่ไทเก๊ก นอนกอง ไอตัวคลั่งที่อยู่ข้างบนเนี่ย หลอดเลือดล่างมานาจะเป็น เหมือนพายุคลั่งนะเกมโยกังอะ
云动，
ถ้าไม่ตาย
我当自在逍遥。
ได้ปลอกแขนละ คารวะท่านอาจารย์ ข้าขอท่องยุทธจักรก่อนแล้วกัน และแล้ว หนุ่มน้อยผู้มีความฝันก็เดินออกจากสำนักบูตึง ไม่หันหลังกลับไปอีกเลย แย่เราออกจากบูตึงกันแล้วนะครับมาในเมืองแมปต่อไป หมู่บ้าน คิดซะว่าเป็นหมู่บ้านอะไรหูโจแล้วกันหูโจ มาสู่หูโจ ส่งจดหมายนกพิราบมาแล้ว หนังสือจากเจ้าคณะเอ้ยไม่ใช่ หนังสือจากเจ้าสำนักบูตึง ฝากลูกศิษย์คนนี้อบรมด้วยนะอาจารย์ โอเคเราส่งมอบ อาจารย์อีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ
风云
เควสต่อไป
尘世
วิชาใหม่
乱生。
วิชากระดึบกระดึบนะครับ ได้กระเป๋า ใจเย็นใจเย็น
江湖大事，总可双我。
มาดีมาดี ได้แล้วครับกระบี่ ได้เปลี่ยนกระบี่ได้ใส่กระบี่สักที ใคร
云卷
การ์ดจอไม่แรงพอเล่นไม่ได้นะเกมนี้
花开花落。
จบเลย ประลองนะครับประลองยุทธ นะครับ แย่งผัวครับแย่งผัว <laughs> ระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายเขียวนะครับตีกันแล้วครับแย่งผัวครับดาบคู่กับดาบคู่ไฟกันแล้วครับ ปางห้ำหั่นกันที่ศาลาแดงนะครับโอ้โหฝ่ายแดงกระเด็นออกมาแล้ว บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอบใจมาก
江湖大事
ได้รองเท้า
总可少我。
มาลองเลือกคู่เหรอ มึงจะเลือกใครนะแดงหรือเขียวเอ้า แล้วมาประลองกับผมทำไม ไม่เอาไม่ทำผู้หญิง แทงไปดอก อย่าให้พี่โกรธนะน้อง อย่าให้พี่โกรธ นะหนู อย่าให้พี่โกรธอย่าให้พี่โกรธไอ้หนู
云卷云舒，花开花落。
ไม่ต้องเสียใจ ที่ไม่เคยเจอรักแท้ ครับเดี๋ยว ฝากโฆษณาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว ตลอดคลิปแหละมันจะมีโฆษณาแฝงอยู่ เป็นโฆษณาป้าย ช่วยๆกันกดบ้างนะครับ
在这世间，强者为尊。
บางทีมีโฆษณาเกี่ยวกับเกมก็เข้าไปโหลดได้ กระจอกไอ้พวกเนี้ย นักเลงข้างถนน ฟัน 2-3 ทีก็ ไปอยู่กับท่านโยมแล้ว กระบี่เพลิง กระบี่ ลำนาลี เรียบร้อย โอ้โหแม่นาง มาชมพูมันเลยนะจ๊ะ มาได้เฟืองมา เงินนี้น่าจะเรียกเป็นเฟืองนะฮะ ทำอะไรเนี่ย กิวเหรอ ขอเข้าสำนัก จะมีใครรับไหมเนี่ย คนไทยในแดนจีนนะ นี่ดูครับ มาดขึมมาดเข้มมาก อัพ skill หน่อย ตอนนี้เรา